สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone แล้วมีรายชื่อเพื่อนใน iPhone ของเราเยอะมาก อยากจะลบรายชื่อหลายๆเบอร์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนในการลบ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการลบรายชื่อเบอร์โทรใน iPhone แบบลบครั้งเดียวสามารถลบได้ทีละหลายๆรายชื่อ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องลงแอปใดๆเพิ่ม และเป็นวิธีที่ปลอดภัยด้วย ขั้นตอนในการทำให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าเว็บ ไอคลาวด์ ดอท คอม บนคอมพิวเตอร์ จากนั้นล็อกอินด้วย Apple ไอ ดี ชื่อเดียวกันกับที่ใช้บน iPhone เมื่อเข้าในหน้า iCloud แล้วให้เพื่อนๆคลิกไปที่ Contact หรือรายชื่อ ในแถบรายชื่อทั้งหมดจะแสดงรายชื่อเบอร์โทรทั้งหมดที่อยู่ในเครื่อง iPhone ของเรา ให้เราทำการคลิกเลือกรายชื่อเพื่อนที่เราต้องการลบ วิธีการเลือกหลายๆรายชื่อนะครับ บน Windows ให้เรากดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วคลิกเลือกจำนวนรายชื่อที่ต้องการลบ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ macOS ให้กดปุ่ม Command บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วคลิกเลือกรายชื่อที่เราต้องการ เมื่อเลือกรายชื่อเสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มไอคอนรูปฟันเฟืองที่มุมซ้ายล่าง แล้วเลือกคำสั่งลบ จะมีป๊อปอัพหน้าต่างแสดงขึ้นถามเราอีกครั้งว่าต้องการลบใช่หรือไม่ ให้เรากดลบ การลบรายชื่อด้วยวิธีนี้จะมีผลต่ออุปกรณ์ของ Apple ทุกอุปกรณ์ที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาวิธีการลบรายชื่อ แบบกดครั้งเดียวสามารถลบได้หลายๆชื่อ แนะนำให้ใช้วิธีนี้ดูนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ